สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการพบกันวันพระวันนี้ เราได้รับเมตตาจากพระสมุห์อำนวยศิลป์ ศีลสังวโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสฝ่ายกรรมฐานและเผยแผ่ วัดร่ำเปิงตโปธาราม จังหวัดเชียงใหม่ และเจ้าสำนักวิปัสสนากรรมฐานวลัยธรรมสถาน ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ในการให้ข้อคิดและหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาในครั้งนี้ ขอเชิญรับชมค่ะ
เจริญพร คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลาย ต่อไปนี้ เราจะได้รับชมรับฟัง ในรายการพบกันวันพระ ของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ เพื่อรายการนี้เพื่อเผยแผ่หลักธรรมคำสั่งคำสอน ในทางพระพุทธศาสนาของเราสู่พุทธบริษัท ทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ พระสมุห์อำนวยศิลป์ ศีลสังวโร ผู้ช่วยเจ้าวาดฝ่ายกรรมฐานและเผยแผ่ วัดลำเปิงตโปธารามสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่สอง แล้วก็ เจ้าสำนัก วิปัสสนากรรมฐานวลัยธรรมสถาน ที่ อำเภอสันทรายตำบลแม่แฝก ซึ่งเป็นสาขาของวัดลำเปิงตโปธาราม วันนี้ เราจะได้มารับฟังธรรมะ โดยย่อเวลาอันสั้นน้อยนิดนี้ เพื่อใช้เวลานั้นให้เป็นประโยชน์ ต่อการดำเนินวิถีชีวิตของเราอย่างมีความสุข นะมนุษย์เราท่านทั้งหลาย สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือ นะ เมตตา คำว่าเมตตานั้นหมายความความปรารถนาดีต่อตนเองให้มีความสุข แล้วก็พ้นจากทุกข์ เมื่อเราเองปรารถนาให้ตนเองมีความสุขอย่างไร ก็พึงแผ่เมตตา ปรารถนาดีต่อสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง อันหาประมาณไม่ได้ให้มีความสุขเช่นเดียวกัน ดังนั้นวันนี้เมื่อเรากล่าวถึงการให้ทานโดยสังเขปดังนี้แล้ว มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายอยู่ในโลก ในจักรวาลนี้จะต้องประกอบไปด้วยเมตตาเป็นอันดับแรก ในทางพุทธศาสนาพระเจ้าทรงเราสอนให้เรารู้จักการให้ คือการให้ทาน ในหัวข้อแรกนี่จะกล่าวถึงเรื่องการให้ทานกันเป็นอันดับแรก นะทานะไปการให้จาคะคือบริจาค คนเรา เมื่อมีเมตตาปรารถนาดีต่อตนเองอย่างไรให้มีความสุขก็พึงปรารถนาดีต่อคนอื่นให้มีความสุขเช่นเดียวกัน ฉะนั้นคำว่าเมตตา ต้องประกอบด้วยการให้ การให้นั้นก่อนให้ก็มีความสุขขณะให้ก็มีความสุขหลังจากให้แล้วก็มีความสุขฉะนั้นการให้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตของมวลมนุษยชาติ แต่การให้นั้นจะต้องประกอบไปด้วย นะ พรหมวิหารสี่ ถึงจะได้ว่าการให้นั้นอย่างถูกต้องสมบูรณ์แบบ นะในบทสวด ในบารมี30ทัศนั่นนะ ที่เขาสวดกันว่า ทานปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนเนี่ย ฉะนั้นการให้ทานในบรรอันดับแรกนั้นจะมีอยู่3ระดับด้วยกัน 1. ทานปารมีคือการให้ทานขั้นธรรมดา แบบทั่วๆไป ไม่ว่าจะให้ข้าวปลาอาหารให้เสื้อผ้าให้ที่อยู่อาศัยให้ยารักษาโรค ในการให้ทานให้ทานกับพ่อแม่ญาติพี่น้องให้ทานกับสัตว์เดรัจฉาน ก็คือเป็นการให้ แต่การให้นั้นเป็นการให้แบบทั่วไป เขาเรียกว่าทานบารมี เป็นการให้ขั้นที่หนึ่ง สองการให้ทานแบบขั้นที่สองก็คือทานอุปปารมี นอกจากการบริจาคทรัพย์ให้อาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยแล้ว ทานอุปปารมีก็สูงอีกระดับหนึ่งก็คือบริจาค ทานตรงนี้ก็คือบริจาคเลือดบริจาคดวงตาบริจาคไต บริจาคอวัยวะน้อยใหญ่ของเรานี่คือการให้ทานสูงอีกระดับหนึ่ง สามทานปรมัตถปารมีก็คือการให้ทานแบบปรมัตถ์ก็คือแม้แต่ชีวิต ก็ยอมเสียสละที่จะให้นี่คือการให้ทานแบบปรมัตถบารมี บารมีไปเต็มไปสมบูรณ์ไปพร้อมฉะนั้นทานสามขั้นนี้นะที่เราท่านทั้งหลายถ้าเรา มีพรหมวิหารสี่ประกอบก็คือ เมตตาไมตรีกรุณามุทิตา อุเบกขาปารมีสัมปันโนเนี่ยสัมปันโนแปลพูดถึงพร้อมนะพูดถึงพร้อมด้วยการให้ จะต้องประกอบด้วย4ข้อก็คือ 1. ให้ด้วยความมีเมตตาจิต ปรารถนาดีต่อบุคคลอื่นอันหาประมาณไม่ได้ นี่คือการให้ทานด้วยเมตตาจิต 2. เมื่อการให้ทานด้วยเมตตาจิตที่สมบูรณ์พร้อมแล้วเนี่ย ขั้นนี้เนี่ยต้องถามข้อที่1ก่อนต้องย้อนไปข้อที่1ก็คือ พรหมวิหาร4ข้อที่1ก็คือเมตตานั่นเองฉะนั้นก่อนที่จะเอาอะไรให้ใครคนอื่นเขาเนี่ยเราต้องฝึกฝนอบรมตนเองก่อน จนจิตของเรามีพรหมวิหารข้อที่หนึ่งก็คือมีเมตตาจิตปรารถนาดีต่อตัวเองให้มีความสุขพ้นจากทุกข์สาระสำคัญอยู่ตรงนี้ก่อน ถ้าเราให้ด้วยจิตที่บริสุทธิ์นะจิตที่มีเมตตาคือการให้การเสียสละของเราเบื้องต้นเนี่ยเราต้องให้ด้วยจิตใจที่อันบริสุทธิ์ ไม่ว่าคนนั้นเราจะรู้จักหรือไม่รู้จักเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ทานกับคนที่เราไม่รู้จัก นี่เนี่ยจะมีอานิสงส์มาก ถ้าการให้ทานกับคนที่เรารู้จักเนี่ย ให้ไปแล้วเกิด เราอยู่ด้วยกันใกล้ชิดกันเดี๋ยวอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้แต่คนที่เราไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเราให้แล้วมันก็จบมันไม่ได้ติดขัดอะไร แต่การให้ทานกับคนที่เรารู้จักเนี่ย เดี๋ยวอยู่ด้วยกันนานๆเดี๋ยวก็มีทะเลาะมีปากมีเสียงกัน แทนที่จะมีเมตตาต่อกันเอากลายเป็นทะเลาะเบาะแว้งกันเมตตาจิตก็ไม่เกิดเหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นแต่ถึงอย่างไรก็ตาม พรหมวิหารสี่ข้อที่หนึ่งก็คือการให้เราต้องให้ด้วยมีเมตตาจิตอันหาประมาณไม่ได้ ต้องฝึกจิตของตนเองให้มีเมตตาเสียก่อนเนาะ เมื่อเรามีเมตตาจิตอย่างนี้แล้วถึงพร้อมแล้ว ถึงพร้อมด้วยเมตตาจิตที่เรา ปรารถนาดีต่อตนเองเราจึงรู้จักเสียสละรู้จักแบ่งปันรู้จักให้ นะเมื่อเรารู้จักเสียสละรู้จักแบ่งปันรู้จักให้แล้วเนี่ย เราก็จะได้ นะกรุณาจิตก็คืออนุเคราะห์ สงเคราะห์การช่วยเหลือเกื้อกูลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาเรียกกรุณา กรุณาจิตก็เช่นเดียวกันอนุเคราะห์สงเคราะห์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะต่อบุคคลอื่นอันหาประมาณไม่ได้นี่เขาเรียกกรุณา มุทิตานะ คือพลอยยินดีในส่วนแห่งความดีของตนเอง และก็พลอยยินดีในส่วนความดีของบุคคลอื่นเขาเรียกมุทิตาจิตนะเป็นต้น ดังนั้นเราท่านทั้งหลายเมื่อเราทานให้ทานสามขั้นนี้ ดังที่บทสวดว่าเมตตาไมตรีกรุณา เนี่ยคือมีไมตรีจิต ปรารถนาดี นะ ด้วยความกรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมเกื้อกูลซึ่งกันเกิดจากการให้ทาน มันก็จะมีความสมบูรณ์แบบเขาเรียกว่าบารมีแปลว่าเต็มบริบูรณ์สมบูรณ์พร้อม เนี่ยเมื่อเรามุทิตาปรารถนาดีซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยจิต อันนี้ประกอบด้วยมุทิตาจิตจิตมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องใส มันจะไร้ความขุ่นมัวไร้ความเศร้าหมองเนี่ยจิตจะดีมากเลย เมื่อจิตดีมากแล้วการให้ทานเราก็ให้แล้วศีลเราก็ให้แล้วภาวนาเราก็ให้แล้วหรือเรียกอย่างนี้ว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเราก็ทำให้เกิดความสมบูรณ์ครบถ้วนแล้วจึงมีธรรมะข้อสุดท้ายดังที่กล่าวก็คืออุเบกขา นะ อุเบกขาจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเรามีเมตตากรุณามุทิตาที่สมบูรณ์แบบ เมื่อเราทำสมบูรณ์3ข้อสมบูรณ์แบบแล้ว ถึงพร้อมแล้ว ตั้งมั่นแล้ว อะไรจะเกิดขึ้น แล้วก็นึกถึงสภาพธรรมตามความเป็นจริงที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตาม กรรมเราจะทำดีสักขนาดไหน กับใครก็ตามแต่คนเราก็หนีกรรมไม่พ้น ใครทำกรรมดีก็เป็นกรรมดีของเขาใครทำกรรมอะไรไม่ดีก็เป็นกรรมไม่ดีของเขาแม้แต่เราท่านทั้งหลายเองก็เช่นเดียวกันเราทำดีก็เป็นกรรมดีของเราถ้าเราทำกรรมไม่ดีก็เป็นกรรมไม่ดีของเราแต่กรรมดีและไม่ดีมันก็มีผลสืบเนื่องต่อเนื่องมีผลกระทบ ในการดำเนินชีวิตซึ่งกันและกันได้ เช่นพ่อแม่ ทำอะไรดี นะครอบครัวของเราก็มีผลมีความสุขถ้าพ่อแม่ทำอะไรไม่ดี มันก็มีผลกระทบต่อลูกเต้าเหล่าหลานความกระทบเดือดร้อนนั่นเองฉะนั้นจะกรรมดีหรือกรรมไม่ดีเราจะต้องเจริญเมตตาภาวนาก็คือปรารถนาดีซึ่งกันและกัน และก็กรุณาก็คืออนุเคราะห์สงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน เมื่อเราทำสองข้อสมบูรณ์นี้แล้วถ้าทุกคนประพฤติปฏิบัติตาม เราก็จะพลอยยินดีมีความยินดีด้วย แต่ข้อสุดท้ายเมื่อเราทำสามข้อแรกเมตตากรุณามุทิตา สมบูรณ์แล้ว ในที่สุด ก็เป็นเรื่องของกรรมแล้วล่ะดังที่กล่าวไว้ก็คือใครทำดีก็เป็นกรรมดีของคนคนนั้นไปใครทำไม่ดีก็เป็นกรรมไม่ดีของคนนั้นไปแม้แต่เราทำดีก็เป็นกรรมดีของเราคนอื่นทำดีเป็นกรรมดีของคนอื่นแต่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ชัดเจนในโอวาทปาติโมกข์ว่า สัพพะปาปัสสะอกรณังให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวงนี้สำคัญอยู่ตรงนี้เนาะ เมื่อทุกคนเว้นจากการทำบาปทั้งปวงก็นึกหัวและลึกนึกถึงจิตที่มีเมตตาปรารถนาดีต่อตนเองอย่างไรก็พึงปรารถนาดีต่อคนอื่นอย่างนั้นกรุณาจิตอนุเคราะห์สงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ฝึกฝนอบรมตนเอง ให้ดีที่สุด กรุณาต่อตนเองให้ดีที่สุดเมื่อเราจิตกรุณาต่อตนเองให้มีความสุขพ้นจากทุกข์แล้วเราก็พึงกรุณาจิตต่อบุคคลอื่นต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายให้เขามีความสุขพ้นจากทุกข์โดยมีจิตที่เกื้อกูลอนุเคราะห์สงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาเหล่านั้นให้มีความสุขเช่นเดียวกับเราอยากมีความสุข เมื่อเขาเหล่านั้นได้รับคำแนะนำอบรมสั่งสอนแล้วเขาปฏิบัติตามชีวิตของเขาประสบผลสำเร็จ ในสิ่งที่ดีงามพร้อมหรือการทำคุณงามความดีแล้วก็พลอยยินดีในส่วนความดีของเขาเหล่านั้นเรียกว่ามุทิตาจิต ในที่สุดแล้วก็เมื่อทำดี3ขั้นตอนนี้แล้วแล้วก็อุเบกขา คือวางใจเป็นกลางนึกถึงหลักธรรมคำสอน ที่ว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมดังนั้นการให้ธรรมะพบกันวันพระในวันนี้ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาก็ขออนุโมทนากับท่านผู้ชมท่านที่ติดตามรายการ พบกันวันพระของมชรวิทยาเขตเชียงใหม่วันนี้ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาขอทุกท่านจงรักตนเองฝึกตนเองแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีมีความสุข ตลอดไปด้วยกันทุกท่านเทอญเจริญพร